สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องสยามนี้มีเรื่องเล่า ช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของประเทศสยาม ช่องนี้รวบรวมทุกเรื่องเอาไว้แล้วครับ กับสยามนี้มีเรื่องเล่าตอน เจ้าของร้านหมวกสุดปิติ พระองค์ทรงเป็นกันเองเจ้าของร้านหมวกสานสุดปิติ กรมสมเด็จพระเทพ ทรงสวมพระมาลาที่ทูลเกล้าถวาย เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2564 เฟซบุ๊กพระราชกรณียกิจกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้โพสต์ภาพและข้อความระบุว่า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงฉลองพระมาลาใบสีม่วง ที่ประชาชนนำมาทูลเกล้าถวาย พร้อมทั้งรับสั่งให้นำหมวกสานเข้าไปเป็นสินค้าในร้านภูฟ้า นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ ครั้งเสด็จพระราชดำเนินทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดน่าน เมื่อวันอังคารที่ 22 มิถุนายน พ.ศ. 2564